ดีคะ ผมว่าก็ได้ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าแค่ nasdaq เนี่ยมันอาจจะไปหนักฝั่งหุ้น tech มากกว่าจริงๆเนี่ย S&P กับ nasdaq นะครับ หุ้นหลาย ๆ ตัวเนี่ยมันก็อยู่ด้วยกันทั้งคู่นะครับ ผมว่าก็ถ้าเกิดชอบฝั่งหุ้น tech ก็ต้องไป nasdaq นะ แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับผมอะไรเงี้ยผมก็ชอบให้มันแบบกระจายกระจายหลาย ๆ อุตสาหกรรมหน่อยก็จะเลือกเป็น S&P นะครับ nasdaq คิดว่ายังไปต่อได้ไหมครับ ผมว่ามันก็ไปได้เรื่อย ๆ นะ หลาย ๆ คนเนี่ย ผมเพิ่งไปฟังคลิปของคนนึงมานะครับ เขาบอกว่า S&P หรือว่า nasdaq เนี่ยค่อนข้างแย่นะครับ เพราะว่ามันไปกระจุกตัวกับบริษัทเจ็ดนางฟ้าเยอะนะครับ เข้าใจว่าแบบประมาณสักเกือบเกือบ40%นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่า อย่างมันก็ไปกระจุกตัวกับบริษัทที่ดีมันก็โอเคไหมนะครับ โอเค คุณอาจจะบอกว่าเอ้ย NVIDIA ลากดัชนี แต่ว่า NVIDIA มันก็ขายของได้จริง ๆ นะครับ แล้วก็เทรนด์ของ AI สำหรับผมผมมองว่ามันเพิ่งเริ่มด้วยซ้ำนะครับ หลายๆคนบอกว่าเอ้ยตอนนี้ AI มัน bubble แล้วนะครับ คือคำว่า bubble เนี่ยมันต้องไปอยู่กับพวกธุรกิจที่แบบว่ารายได้อาจจะยังไม่มีกำไรอาจจะยังไม่มี แต่ว่าแบบคนให้มูลค่าธุรกิจสูงๆมากนะครับ เช่นถ้าเกิดคุณลองไปดูหุ้นแล้วเนี่ย คุณจะเห็นว่าหลาย ๆ ตัวเนี่ยก็มีนะครับ อย่างเช่นอ่ะผมขอยกตัวอย่างแล้วกันนะ ไม่ได้โจมตีนะครับ แต่อย่าง Oklo อย่างเงี้ยนะครับ Oklo เนี่ย OKLO เนี่ยเป็นหุ้นพลังงานนิวเคลียร์ใช่ไหมครับ ซึ่งคนนี้ก็เป็นหุ้นที่โดนตลาดให้มูลค่าเยอะ แต่ว่าจริงๆรายได้เขาก็ยังไม่มีนะครับ หุ้นประเภทนี้ผมมองว่ามีโอกาสที่จะลงได้เยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าตลาดแบบลากลงไป เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไร back อยู่ข้างหลังถูกไหมครับ นอกจากว่าโอเค คุณบอกว่ามันมี contract มี order มี backlog ก็จริง แต่ว่าตัวรายได้มันก็ยังไม่โชว์นะครับ เอออะไรเงี้ย แต่ว่า NVIDIA ที่คุณบอกว่ามันลากตลาด Microsoft ลากตลาดอะไรเงี้ย มันก็มีธุรกิจของเขาจริงๆนะ ผมว่าภาพมันค่อนข้างต่างจาก .com bubble เยอะพอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่ามันเป็น tech bubble เหมือนกัน แต่ว่าตัวแกนมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ